น้ำตกจำลองครับ โอเค เดี๋ยวป๊าจะข้ามไปหาบีมนะครับ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ วันนี้น้องบีมอยู่ที่ Neo Farm ราชบุรีอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำแก้วหนึ่งไปครับ เข้าไปข้างในกัน อ่ะโอเค เราได้แล้วน้ำแดงโซดาอ่ะเดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันนะสายมือ ใบเสร็จแลกอาหารปลาได้
ซื้อน้ำนี่แลกได้หลายอย่างนะ
คุ้มไหมคุ้มไหม
เขาจะให้ต้นไม้เรากลับบ้าน
อืม เอออะไรอะไรเด็กทำไร เด็กอยากกินไอติม
อาหารไก่จะอยู่
เดี๋ยวเดินเล่นเสร็จเดี๋ยวขากะก่อนกลับบ้านปลาให้บีมเลือกได้หนึ่งแท่งเอาไหม อ่า มีสายไหมขายด้วยบีม ว้าว
เป็นไง ห้อง
นี่อะไรเนี่ยมาริโอเปล่า ตรงนี้ <laughs> มาริโอ อ๋อมีของกินขายครับไม่ต้องกลัวอดครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย
เขาวงกตเลย
มันเป็นกระจกอะ ป๋าไม่ได้สังเกตนะเนี่ยเห็นบีมเดินเข้าไปป๋าเลยเห็นมันเป็นกระจกเงาเนี่ย ไหนบีมลองส่องเลยเพิ่งตัดผมมาแล้วหรอมะ <laughs> เห็นตัวป๋าเลยเด้ มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะครับนี่ ไหนเราดูสิสะพานตรงนี้จะมีปลาไหมถ้าย่อนอาหารปลาลงไป มีควายสีชมพู
อุ้ยหงหงหงตัวใหญ่
<laughs> ไม่ใช่เรือ
อ้าวเหรอ
เออโอ้บ่อน้ำตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะ
ต้องจับมือนะ
อ่าจับมือบีมไว้
พระมาด้วยอ่ะ
อ๋อตรงนี้จะเห็นวิวทิวทัศน์เนอะบีนะ
ใช่
วิวสวยวิวสวย ว้าวอุ้ยจระเข้
ไหน
นั่นน่ะ บีมนั่นน่ะนั่นน่ะ หัวโผล่มา
ไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้โอเคได้เวลาเล่นน้ำแล้วกระโดดเลย
ไป
ยัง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 หยอกหยอกหยอกอุ้ย บีมพูดเล่นไหนลองย่อนสักเม็ดที่มีปลาปะ เราทดสอบเราทดสอบนะ แต่ที่ให้อาหารปลารู้สึกเขาจะขังอยู่ในกระชังนะ
เอาใช่นู่น
อืม เดี๋ยวเราดูควายนะครับควายระยะไกล
ไหนวะ
ข้างหน้านู่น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 เห็นควายยืนอยู่ ไกลมาก
มีม้าด้วยมีม้าบ้องขี่ม้าบ้อง
ว่ายังไงมาแล้วปลาอะไรอ่ะ
เสียงดังเห็นป่ะเขาว่ายลงไปเลย
มันอายอ๋อเหมือนปลานิลเหมือนปลานิล
มีมีนี่
เหมือนปลานิลเหมือนปลานิล
อุ้ยหลายตัว
เออ
เนี่ยมาแล้วนะ
เหรอเอาให้ตรงนี้เลยได้ไหม
เอาบีม
ให้ให้ตรงนู้น
อ่าเขาจะให้ที่กระชัง
อ๋อเขาอยากไปนั่ง
อ่ะปลาเราไปให้ที่กระชัง
ดูดิน้ำบ้านเลย
อืมอ่ะบีมยักษ์ไปให้ตรงในซุ้มในซุ้มที่เป็นกระชังขังปลาไป เราเอากระชังนี้เขาบอกปลาตะเพียนทองไปดูสิ
เหมือนเขาป้าเลย
เขาป่าเขาป่า
โอ้เต็มเลย
เทหมดขวดเลยอุ้ยสวยอะ
ไม่ต้องเทบทขวด
น่ารักน่ารัก
ตะเพียนทอง
แม่
สีทองเลยอะ
ใช่สวยเนาะ
มีน้ำถ้าเกิดน้ำมีเผลอตกลงไปในบ่อปลา
ช่วยไม่ทัน
ต้องระวัง
ยื่นมือออกไปอีก
งั้นไม่ขอลงไปในบ่อได้ไหม
ไม่ได้
ให้
ยื่นมือออกไปอีกปลาไทยไม่เห็นอ่า ให้เลยโอ้ยสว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 ยหาดูยากนะปลาตะเพียนทองเนี่ย อืม
อ๋อเขาแบบนั่งพักไง
อืม โอ้กินใหญ่เลยครับ หมดยังครับ นี่เราได้มาฟรีนะเราใบเสร็จแรกนะบีนะ ว้าว นี่เราออกมาตรงร้านขายน้ำเหมือนเดิมนะครับเราเราเราไปทางขวานะอ่านี่มีทางปั่นจักรยานด้วยเนี่ยนี่เป็นทางปั่นจักรยานขึ้นหลังคาเลยเนี่ยบี
ไม่ใช่
อ้าวเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่
ขึ้นไปบนหลังคาเลยอะ
อันนี้เขาเป็นแบบ
เฮ้ยจะปั่นจักรยานได้เนี่ยดิบีมโหถ้าใครปั่นขึ้นไปนี่ขึ้นบนหลังคาเลยอะนี่ป้าบาสถามมาที่นี่เขาขายต้นไม้นะครับเป็นฟาร์มต้นไม้แล้วก็โรงเรียนสอนถ่ายรูปดูดิ
พวกนี้ก็จะเป็นแบบมีไม้ฟอกอากาศ
ใช่ ต้นไม้สวยๆงั้นเลย นี่นี่ใบเป็นหัวใจครับต้นอะไรครับพี่อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้เป็นต้นโฮย่าค่ะ
ต้นโบย่า
โฮย่า
โพย่า
ใช่ค่ะหรือว่าเดฟหัวใจ
อ๋อ เดฟหัวใจอันนี้ใบเสร็จซื้อน้ำแก้วหนึ่งนี้ได้คุ้มมากเลยให้หันได้ขันไก่อีกแล้ว โอ้ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะบีนะ
ป๊าป๊า
ตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้ว่าโผล่มาแต่หัว
ไหนไหน เฮ้ยงูเปล่า
ลูกปั้น
ไม่ใช่เป็ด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 หรือห่านไม่รู้นั่น
อุ้ย ลูกปั้นมาบีม
เนี่ยปากเหลืองๆเนี่ย
ขยับเปล่า
เป็ดเป็ดเป็ดเห็นแล้วเนี่ยเห็นชัดเลยตัวจริงนี่นะนะ
ตัวจริงหรือตัวปลอม ทำไมเขาไม่ขยับอ่ะ
หลับตาได้ด้วย ฟักไข่อยู่หรือเปล่าไปดูไหมมีควายตรงนี้ครับแล้วก็มีไก่ โอ้สวยอ่ะ ผิวหนังเขาสีชมพูเลยอ่ะ ว้ามีความสุขนะแบบลมเย็นนะตรงเนี้ย มีไก่ด้วยนี่
อันนี้ให้อาหารไก่ได้
โอ้นอนมีความสุขเลยนะตัวใหญ่นะเนี่ยควายอ่ะ โอ้มาแล้วใกล้มาแล้ว มาแล้ววีมาแล้ว
นี่อาหารเขาจะมีข้าวเปลือก
เออ ได้ยินเขย่ามาเลยอะโอ้มาเลยอะ บีมบีมมาให้อาหารไก่เร็วไก่มาแล้ว ไม่จิกเขามองเขามองแม่บีใหญ่เลยโอ้ยกิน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  กินใหญ่เลย
เขารู้ได้ไงอะว่าตรงไหนเป็นอาหาร
รู้รู้ เขย่าบล็อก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 มากินเลยอะ
เขาอยู่ด้วยกันได้
เขาไม่ทำร้ายกันไง
โอ้
กินเยอะกินเยอะกินเยอะ โอ้ลมเย็นสบายนะตรงนี้นะบีนะ บีม
เขาเขาจะ
บีมกลัวเหรอ ดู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 โอ้คุยดินทำไม <laughs> ไปดูไข่ห่านกัน ดุเปล่าไม่รู้ ถ้ามันวิ่งไล่ก็วิ่งหนีนะ เอาโอ้ยมันหันมามองครับทุกคน นี่ไงไข่อยู่ข้างใต้เขา หนึ่งใบไข่ใบเบอเริ่มเลยอะ ใหญ่กว่าไข่เป็ดเยอะ น่าจะใหญ่กว่าไข่เป็ดสองเท่าเลยอะเอาไปเยอะๆดิ อันอันที่มันยังเขียวอยู่อะเขาน่าจะกินนะ อ๋อเขากิน <laughs> กินแบบ slow slow
แต่เหมือน เออเขาไม่ค่อยหิวหรอก
ตัวอ้วนเนี่ย บีกล้าจับอ่ะ <laughs> เออมันงับมือนะ
ไม่ไม่ดุดูใจดี
เอาไม่ได้ไว้ใจไม่ได้นะเสียว ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ บีมน้ำตกอยู่ตรงไหน ไม่รู้หรอไปดูสิมีน้ำตกไหมเข้าไปข้างในกันนี่ไงเจอแล้วน้ำตกบีม เนี่ย โอ้น้ำตกน้ำตก ว้าวโอ้บีมบีมจะข้ามเลยเหรอ ลงไปได้นะ น้ำตกน้ำตก น้ำตกจำลองครับ โอเคเดี๋ยวป้าจะข้ามไปหาบีมนะครับ <laughs> อ่ะตรงตรงน้ำตกเนี่ยก็สุดทางแล้วนะ ตรงนี้จะไม่มีเดินไปไหนแล้วอืม ตันทางตันเดี๋ยวเราไปปั้นเรือทีบกันบีมบอกอยากปั้นเรือ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.